อะไร
ไม่บอก
บอกสิลูกเร็ว
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ ลูกใครเนี่ย
เป๊ก
เป๊กเนาะอ๋อนี่ครับ นี่เหยื่ออะไรไหนดูใช้เหยื่ออะไร โอ้โหปลาช่อนเมืองเพชรด้วย อ่ะตีดิลูกเดี๋ยวลุง นายจะถ่ายฮะอ่ะเร็ว
แล้วเดินอันนี้มันไอ้มัน
นี่ มือใหม่นะมือใหม่ นะครับ ตีเบสด้วยสุดยอด นู่นครับ ปั่นมาเลย พอบอกว่าไงนะให้ปั่นยังไงนะ
ป่าช้า
ฮะ
ป่าช้า
ปั่นช้าๆเนาะ เยี่ยมเลย ได้ปลามั้งยังเนี่ย ยังเนาะ
ยังไม่ได้สักวันเดียว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อยากเปลี่ยนเหยื่อเป็นเรือดำน้ำใหม่
อ๋อเหรออาจจะใช้เรือน้ำใช่ไหม ได้ เดี๋ยวหยิบให้ อ่ะมาเอาเอ้ยเอาเหยื่อขึ้นมา นี่ มา เอาเหยื่อขึ้นมาเร็ว
นี่คือเหยื่อดำน้ำ
เอามาเร็ว นี่ครับเรือดำน้ำนะอ่ะ
ทำไมเรือดำน้ำมันมียอดนั้นด้วย
อ้าวแกะสิลูกแกะเป็นไหม
เป็น
แกะ
แต่หนูเข้าเอาเข้าไม่เป็น
ดู เดี๋ยว น่าจะโอ้ไม่ได้แกะอย่างนั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวนาแกะให้
มันดินอะแต่
สักครู่นะครับถือโทรศัพท์ไว้งี้ถือไว้งี้ถือไว้นะ ถือไว้อย่างนี้ ถือไว้
อันนี้คืออะไรเนี่ยไอ้ด้านหลังเปิดตรงเนี้ย
ปล่อยมันลูก
ฮะ เปิดเลยนะ
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิด
ทำไมอ่ะ คืออะไร
อ่ะเปลี่ยนเสร็จละนี่ครับเรือดำน้ำ
ทำไมมันมีอันนี้เลอะด้วยอ่ะ
อ้าวก็ตีเมื่อกี้นี่ไงลูก
มือน่าจะเลอะ
มือน่าจะเลอะ ถ้าจับปลาได้จะเลอะมือไหม
ไม่เลอะ
ไม่เลอะนะ
อุ้ย ตีไม่ได้พัน
อย่าให้พันที่ลูกอย่าให้พัน วุ้ยอย่าเวียงอย่างนั้น
หนูเคยพ่ออย่างนี้
เดินมาอีกตีนี่เรือดำน้ำ วู้ไกลด้วย
เรือดำน้ำไม่เห็นมาเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
เรือดำน้ำไม่เห็นเลยเหรอเนี่ย
มันจะไม่ดำไง
ไม่เห็นจะงอยมันด้วย
เห็นใจงอยด้วยเห็นไหมเรือดำน้ำ
หน้ามันยก
หน้ามันยก
เรือดำน้ำแว้น
<laughs> เป็นไงตีเบสมันไหมลูก มันนะ ใครสอนตี พ่อไหนพ่อ
ทำไมพี่เขาคนนู้นเขาตกไม่เหมือนนาย
เขาตกสปินไงลูก
เขาถนัดสปิน ที่จริงหนูก็ถนัดสปิน
เหรอ แต่สปินแล้วตีเบสกี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งจะวันหนึ่ง
วันเนี้ยโอ้เก่งเว้ยเฮ้ยวันแรกก็ได้เลย
แต่หนูไปซ้อมที่บ้านมา
เหรอ
หนูซ้อมไป10 รอบอ่ะ
เหรอ
ก็ยังไม่ได้
แล้วตอนนี้ได้ละ
อยากตีไกลๆมั่ง
เดี๋ยวต้องฝึกอีกอะลูกเนาะจะได้ตีไกลๆ
หนูตกตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้นอ่ะหนูเดินมาพอตรงนั้นอ่ะ ใกล้ถึงตัวหนูแล้วอ่ะปลามันก็กัด
เป็นไงตีเรือลำน้ำแล้วเป็นไง
ขอ
ฮะ ขอ
ทำไมหมดแล้วไอ้ตรงนี้มันต้องตามจริงเลย
ก็ต้องตามสิลูก มันก็ต้องเก็บสายไง
มันจะไม่เหมือนเบส
นี่แหละเบส
ไม่ตกอ่ะ ถ้าว่าถึงน้ำแล้วให้ปิดสาย
พอตกถึงน้ำไม่ทำไงนะให้ปั่นเลยใช่ไหม เรือมือกดสายไว้ใช่ไหม โอเค อาจารย์สอนดี
แต่ที่จริงจับไว้เป็นประจำ เห็น หนูเคยจะเอาสายต่อเองก็ต่อไม่ได้สักที
ใครต่อให้อ่ะ พ่อนะพ่อเป๊กเหรอ
เรามีวิธีการต่อใหม่
อ๋ออ่ะตีสิตีสักสองสามไม้สิ
อันนี้หมุน
เปิดทำอะไร
ให้ดู
ให้ดูนะอ๋อเปิดข้างได้ด้วย สวยสวย
อยากได้หนูอยากได้อันเนี้ย
อ๋อ
พ่อไปไหนแล้วน่ะ
เขาก็เดินตีล่ะ
เนี่ยหน้าแดงตีเป็นเส้นแบบนี้เลย
ใช่แล้ว
หน้าแดงรู้ไหมหน้าแดงตีเป็นเส้นเลย
ถักแหมั้ง
ลูกกระจกวะ ต้องอยากตีไปตรงนู้นเลย
เดี๋ยวปลาก็กัด
ทิ้งไว้ดีกว่า
ไม่ทิ้งดิไม่ทิ้ง
ทำไม
ปั่นให้เก็บให้เรียบร้อยกับเก็บให้เรียบร้อย
งั้นหนูไม่ได้หมุน
เอาหมุนได้หมุนหมุนเก็บให้เรียบร้อยลูก
หนูว่าเราเจอหนมมาเยอะด้วยกินดูแล้ว
โอเคเนาะแค่นี้ก่อนลุงเนาะ บอก
ไอ้เด้
นี่นี่ นี่อย่าใกล้มากลูกนี่นะครับน้องนิปุนนะน้องนิปุนอ่ะมาใกล้ๆที่ลูกมาดูหน้ากล้องก่อนอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันด้วย โอเคครับนี่ครับ